ท่านอธิบดีครับ
ค่ะ
อยากทราบบทบาทของกรมพัฒนาที่ดินหน่อยครับท่านครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยน้ำท่วมแล้วก็มา
อืม ค่ะ
แล้ง นะครับมาท่วมอะไรเงี้ยช่วงนี้นะครับบทบาทของกรมพัฒนาที่ดินเราเนี่ยมีบทบาทยังไงในการช่วยเหลือพี่น้อง
อืม
ค่ะ
ประชาชนนะครับ
ค่ะเรื่องน้ำเนี่ยกรมพัฒนาที่ดินเราก็ดูในเรื่องของการเก็บน้ำในดินเนี่ยนะคะไม่ว่า
ครับ
ค่ะ
จะเป็นเรื่องการเก็บน้ำผิวดินนะคะคือน้ำไหลมาเนี่ยไม่มีที่กักเก็บเราก็ขุดเป็นสระเล็กๆให้เกษตรกรเราเรียกว่าน้ำผิวดินแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เก็บพยายามเก็บน้ำให้อยู่ในดินให้มากที่สุดซึ่งจำนวนน้ำที่เก็บในดินจริงมหาศาลเพียงแต่เรามองไม่เห็นนะคะอันนี้เก็บน้ำในดิน
ครับ ครับ
ไว้ใช้แต่ส่วนหนึ่งก็คือเราต้องรักษาผิวหน้าดินไว้กรณีของคุณป้าเนี่ยค่ะมีน้ำไหลบ่ามาอย่างเงี้ยหน้าดินหายหมดเลย นะคะ
ครับ
อืม
ต้องหาวิธีการไม่ให้น้ำบ่าไม่ให้ชะหน้าดินไปเพราะว่าหน้าดินเนี่ยเป็นตัวเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นที่ในการที่จะปลูกพืชนะคะถ้าหน้าดินหายก็ดินก็จะเหลือแต่กากนะคะปลูกอะไรไม่ได้
อืม
อันนี้คือที่สิ่งที่ต้องดูก็คือว่า คือเก็บน้ำในดินแล้วก็เก็บหน้าดินไว้อันนี้คือหลักการค่ะ
ครับ แล้วดินนะครับท่านครับการบำรุงดินการพัฒนา
ค่ะ
อืม
ดินให้เหมาะแก่การเพาะปลูก
อันนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วนะคะว่าจะปลูกพืชเนี่ยก็ต้องไป มีดูแลเรื่องปุ๋ยทำปุ๋ยอินทรีย์ทำปุ๋ยชีวภาพแล้วก็แนะนำเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีเกษตรกรจะได้ลดต้นทุน
ครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
เรามีอบรมไหมท่าน
อบรมมีฮะคือจริงๆข้อที่จริงแล้วเนี่ยการอบรมเรานี่เราผ่านหมอดินอาสานะคะเรามีหมอดินอาสาทุกหมู่บ้านแล้วก็ใช้กลไกหมอดินอาสา
ครับ
นะคะถ้าหากว่าเกษตรกรสนใจเนี่ยติดต่อไปกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเราจะส่งหมอดินอาสาหรือว่ามีศูนย์เรียนรู้หมอดินอาสานะคะก็ไปดูได้หรือไปติดต่อไปอะไรตรงนี้ได้ค่ะ
ครับ
ก็ตรงนี้ก็เป็นศูนย์บริการอยู่แล้วค่ะ
อืมเพราะตอนนี้
แต่สำหรับผู้ที่อยากอบรมโดยตรงก็ติดต่อได้ค่ะในเรื่องของการทำปุ๋ยเรื่องของการดูแลหน้าดินอะไรต่างๆค่ะ
ครับต้องติดต่อที่ไหนครับท่านครับอยู่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยครับ
ถ้าง่ายๆก็ไปพัฒนาที่ดินจังหวัดเลยค่ะมีทุกจังหวัด ค่ะ
ครับ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนบ่นกันเยอะปุ๋ยแพงครับท่านครับจะปลูกโน้นปลูกนี้ก็ปุ๋ยแพงต้นทุนแพงเพราะงั้นเรามีกรมพัฒนาที่ดินอยู่แล้วจะช่วยยังไงตรงนี้ที่จะทำให้ลดต้นทุนด้วยการทำปุ๋ยเองอะไรเองเนี่ยครับท่านครับ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เรากระแสปุ๋ยเคมีแพงมากนะคะเราก็เลยตอนนี้เราก็จากการที่เราทำปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรตอนนี้เราก็จะ
ครับ
ยกระดับในเรื่องของปุ๋ยให้มีคุณภาพมากขึ้นก็คือ เป็นนำวัสดุต่างๆที่มันมีคุณภาพที่ ทำใช้แล้วเนี่ยให้มันสามารถที่จะทดแทนปุ๋ยเคมีได้ส่วนหนึ่งนะคะอย่างเช่น
ครับ
ใช้ปลาป่นลำป่นกากถั่วเหลืองอะไรต่ออะไรพวกนี้มีธาตุอาหารสูงเราตอนนี้เรากำลังลุกที่จะไปเรื่องนี้ ค่ะ
อืมมันทำให้เป็น เขาเรียกอะไรให้มันสามารถที่จะเกษตรกรสามารถที่จะทำได้เองแล้วก็ทดแทนปุ๋ยเคมีไปเลยได้ไหมครับท่านครับเป้าหมายเราวางไปขนาดไหนครับ
ได้ นั่นคือเกษตรกรทำได้เองอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ตอนที่ปุ๋ยราคายังปกติซึ่งเกษตรกรก็คุ้นชินกับราคาเดิมๆอยู่ก็อาจจะสะดวกกว่าในการที่ใช้ปุ๋ยเคมีแต่ตอนนี้พอปุ๋ยเคมีราคาแพงเนี่ยก็ก็คิดว่าเป็นโอกาสของเราละที่เกษตรกรจะต้องหันมา
ครับ อืมใช่ครับ
สนใจทำเองบ้างละนะคะเพื่อที่จะลดต้นทุนให้กับตัวเองแล้วก็ตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าการในต้นทุนเราสูงอ่ะพอเราจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผลิตผลอะไรของเราเนี่ยราคามันก็จะสูงพอราคาสูงก็จะสู้เพื่อนบ้านไม่ได้ฮะ
อื
ค่ะ
ก็ทำได้อย่างเดียวคือต้องลดต้นทุนให้ได้ฮะเราจะได้สู้กับราคาตลาดได้ค่ะ
ม ครับ ผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะรู้จักกรมพัฒนาที่ดินนะคิดว่ากรมเป็นคิดยังคิดว่าเป็นกรมที่ดินอยู่เลยอะครับท่านครับเพราะงั้นวันนี้
ถ้าเรียกสั้นๆนะคะก็จะ
<laughs> นะครับกรมพัฒนาที่ดินอยู่กระทรวงเกษตรนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีบทบาทอย่างที่ท่านเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับเรื่องของแหล่ง
อืม
ค่ะ
น้ำเรื่องของการพัฒนาดินให้เหมาะสมกับการเพาะปลูกนะครับแต่ละพื้นที่แล้วก็แน่นอนนะให้องค์ความรู้กับพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ อืม
เพราะงั้นถ้าใครที่อยากจะทำปุ๋ยนะครับไว้ใช้เองให้ใกล้เคียงกับปุ๋ยเคมี นะครับก็คือประสิทธิภาพเนี่ยก็ติดต่อที่ พัฒนาที่ดินจังหวัดได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับท่านครับ
ทุกจังหวัด ค่ะ
ทุกจังหวัดอืม
ค่ะ แล้วก็แถมอีกนิดนึงได้ไหมฮะ
ครับ
ได้ค่ะ
คือตอนนี้เรา ทำในเรื่องของการปรับโครงสร้างการใช้ที่ดินฮะคือ
ครับ
ตรงไหนที่เกษตรกรเนี่ยเดิมทีอย่างเช่นเป็นพืชเชิงเดี่ยวเป็นนาดอนๆอยู่หรือว่าเป็นนาลุ่มเนี่ยนะคะ
ครับ
เราทำปลูกข้าวมานานแล้วปลูกอย่างเดียวเราก็จะไปปรับโครงสร้างให้ก็ไปขุดสระน้ำให้วางแผนการใช้ที่ดินให้คือก็จะเป็นเข้าข่ายเกษตรทฤษฎีใหม่ นะคะตรงนี้ถ้าเกษตรกรท่านไหนสนใจเนี่ยติดต่อเราได้เลยค่ะ
อืม ครับ อันนี้คือไปขุดให้ฟรีใช่ไหมครับท่านครับ
ค่ะ ไปขุดให้ฟรีเลยฮะขุดให้ฟรีแล้วก็ จะเข้าไปสอนเรื่องการปรับปรุงดินสอนเรื่องการใช้ที่ดินเลือกพืชที่มันตรงกับดินตรงนั้นว่าควรจะปลูกอะไรดี ก็วางแผนไปยาวแล้วก็ต่อไปก็จะเกิดในเรื่องของการรวมกลุ่มในกลุ่มทฤษฎีใหม่ตรงนี้จะได้ประโยชน์เยอะแยะมากเลยฮะ
ครับ เรา เราสร้างองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรสามารถที่จะเอาหยิบดินมาในแปลงนาในแปลงสวนของ ท่านมาสักก้อนหนึ่งเนี่ยมาทำผ่านกระบวนการแล้วรู้ได้เลยว่ามันมีธาตุอาหารอะไรอยู่บ้างเหมาะไม่เหมาะกับการปลูกพืชชนิดไหนเนี่ยเราสอนถึงขั้นนั้นไหมครับท่าน
ใช่ใช่ฮะเราสอนเนี่ยจริงๆระยะหลังนี่เราจะสอนโดยให้ทำจริงได้เลยฮะคือเกษตรกรสนใจเนี่ยก็ทำเองทำเลยไปทำน้ำให้ขุดโครงสร้างให้อะไรให้ก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเกษตรก็มาช่วยกันคิดกับเราว่าเขาชอบอะไรอยากทำอะไรแล้วก็คิดร่วมกัน
ครับ
นะคะ
อืม
คือเอาในลักษณะปฏิบัติด้วยแล้วก็ทำในที่ตัวเองด้วยนะคะคุณถนอม
อย่างนี้ได้ไหมท่านครับงั้นผมพอคุยกับท่านแล้วผมรู้สึกว่าถ้าผมเป็นเกษตรกรนะ
ค่ะ
ผมจะปลูกอะไรผมจะทำอะไรแล้วมายืนอยู่ในที่แล้วผมจะปลูกอะไรดีผมจะทำอะไรดีหรือจะทำตามชาวบ้านเขาวันนี้ผมบอกว่าไม่รู้ละผมคิดถึงท่านอธิบดีเบญจพรละผมจะไป
อืม ค่ะ
ค่ะ
หา พัฒนาที่ดินจังหวัดละไปปรึกษาไปพูดคุยไปขอคำแนะนำมีเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาดูในแปลงในสวนเขามีมาทำอะไรให้เราไหมท่าน
อืม
ไปฮะไปฮะ ตอนนี้เราไปในรูปแบบตรงนี้เลยฮะไปชวนเขามาดูเลยแล้วไปบอกเขาว่าเราอยากทำอย่างนี้อย่างนี้
อืม ครับ
กรมพัฒนาที่ดินมีโครงการที่เข้ากับที่เราจะทำหรือเปล่า ก็คิดกันตอนนั้นเลยฮะ
อืม วันนี้ถ้าบอกว่าใครจะเริ่มทำอะไรหรืออยากจะเปลี่ยนบอกว่าปลูกอันนี้ซ้ำซากแล้วไม่ได้แล้วผลผลิตไม่ได้แล้วไม่เหมาะแล้วมันลุ่มไปมันดอนไป
ค่ะ
กรมพัฒนาที่ดินช่วยหน่อยนั่นคือ
ค่ะ
วิเคราะห์
จะเป็น
ใช่ฮะ
อืม
ที่ปรึกษาให้กับพี่น้องเกษตรกรเลย
ใช่ค่ะที่ปรึกษาด้วยแล้วก็สนับสนุนบางส่วนได้ที่ สนับสนุนในส่วนที่เกษตรกรเขาดูแลตัวเองไม่ได้ฮะ
ค่ะ
อืมดีจัง
เป็นนโยบายของ
ต่อยอดตรงนั้น
เลยครับ
รัฐบาลอยู่แล้วฮะ
ให้อืม
ว่าให้ช่วยให้เกษตรกรเขาใช้ที่ดินได้
ดี
ให้เขาอยู่ได้นะให้เขาอยู่รอดนะฮะ
ครับ เออ พัฒนาที่ดินที่ชาวบ้านมีอยู่แล้วนะแต่ว่าไม่ได้ช่วยจัดหานะครับท่านใช่ไหมครับท่านนะ
ไม่ฮะไม่ได้ช่วยจัดหาที่ดิน
มี
อันนี้จะได้ชัดเจน
คนบอกอยากจะได้ที่สักไร่หนึ่งอะอยากจะทำการเกษตรเป็นของตัวเองอะมันไม่มีอะนะเออก็ต้องไป
<chuckles> ค่ะอืม
ค่ะ
หาสปกใช่ไหมครับท่านครับได้อย่างนั้น
ใช่ค่ะไปหาสปก ก็ตอนนี้สปกก็เปิดกว้างเยอะนะคะถ้าท่านไหนเกษตรก็ประชาสัมพันธ์ได้เลยเกษตรกรคนไหนไม่มีที่ดินทำกินก็ไปปรึกษาสปกจังหวัดได้เลยฮะเพราะตอนนี้เรามีโครงการทางรัฐบาลมีโครงการคสช.คือจัดที่ทำกินให้เกษตรกร
อืม ครับ ครับ ครับ
ที่สนใจที่จะทำเกษตรจริงๆนะฮะก็มีจัดที่ให้ฮะ
อืม
ครับ
ก็ไปทำได้เลยฮะก็เพียงแต่ว่าไม่ได้เอกสารสิทธิ์แต่เป็นเอกสารแปลงรวมอยู่ได้เลยฮะเหมือนที่ตัวเองแล้วก็
อืม ครับ
ค่ะ
ราชการช่วยเหลือแยะมากค่ะ
ครับ
อืม
ได้ครับท่านครับท่านช่วยคิดถึงรายการเราบ่อยๆหน่อยนะครับท่านครับมีอะไรที่อยากจะบอกกล่าวไปยังพี่น้องประชาชนเกษตรกรเรื่อง
ใช่
อืม
ของการพัฒนาที่ดินนะครับของกรมพัฒนาที่ดินเราจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรท่านใช้ได้ตลอด
ค่ะ
ค่ะ
นะครับรายการเรามี7วันนะท่านนะจะได้ช่วยกันช่วยทางกรมแล้วก็พี่น้องเกษตรกรให้เข้าถึงในบริการในส่วนนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะยินดีค่ะจะได้กรมพัฒนาที่ดินจะได้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย
ยินดีเลยครับยินดีเลยครับท่านครับให้ใกล้ชิดประชา
ยินดีค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันคือมันจริงๆชาวบ้านก็ลืมคิดอ่ะพอถึงเวลา
อืม
จะให้ได้ผลผลิตสูงโน่นนะคิดถึงเถ้าแก่ขายปุ๋ยโน่นนะไม่ได้คิดถึงท่านเบญจพรนะต่อไปนี้ต้องคิดถึงท่านอธิบดีเลยนะ
ใช่ค่ะ อาปรับยังไง
ใช่ค่ะคิดถึงเลยค่ะ
เออ
เนาะดินเปรี้ยวดินเค็มอืม
จะได้ยั่งยืนจะได้ยั่งยืนนะพอทำได้ทำเป็นเนี่ยมันก็ทำให้ช่วยตัวเองได้นะ
ค่ะ
ใช่คิดถึงก็ยินดีเลย
ครับแล้วก็กลายจะสุดท้ายก็จะกลายเป็นหมอดินอาสาไปด้วยนะฮะ
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ขอบพระคุณท่านเบญจพรมากนะครับเดี๋ยวทีมงานจะให้เบอร์ของป้าลำเพยกับท่านไปด้วยนะครับเปิดเจ้าหน้าที่ลงไปดู
ค่ะยินดียินดี อ๋อดีมากเลยค่ะ
นะครับท่านครับ
ได้ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณท่านอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ